สวัสดีค่ะ เธอแอบเกิดค่ะ ดอกใหญ่ด้วย เห็ดโคนปลวกจิกนะคะ เห็นแต่เขาโพสต์กันเนาะว่าเห็ดโคนออกโคนออก เอ๊ะที่สวนทำไมไม่ออก ดอกใหญ่ไหมคะ ออกอยู่ค่ะ แต่ว่าเดินมาเมื่อวันก่อนมั้ง นี่ ใส่วันนี้ต้องไปดูสวนป่ามั้ง วันนี้วันพระใช่ไหม เออใช่ใช่ต้องไปดูสวนป่าแล้วแหละ ที่นี่ก็จะเป็นแบบ เนี่ย ก็เป็นแปลงที่เขาเคยเกิดนะเนาะ ที่เขาใกล้กอไผ่ อันนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ วันพระลุงบอกวันพระเห็ดโคนปลวกเขาจะออกวันพระนะคะ ก็เยอะอยู่นะ ดู ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่เขา ขาดน้ำไปนิดนึง ออกแล้วออกแล้วค่ะ พอได้เก็บ ก็จะได้เก็บไปทำเชื้อ เปิดซิ ค่ะ เนื่องจากว่าฝนห่างเนาะ ฝนห่างหลายวัน ก็ไล่ออกไปตาม ริมสระนะคะเนี่ย ฝั่งนู้นก็จะเป็น ดอกใหญ่นะคะ อยู่ใกล้ กอไผ่เขาก็จะโดนไผ่รัดไปนิดนึง เอาไม่ค่อยขึ้น ไหน ดึงขึ้นไหม <laughs> ดึงยากมากเลย ขอแย่งกินนะ นี่ค่ะ ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ว่า หากพื้นที่สมบูรณ์พื้นที่มีปลวกเนาะแล้วเราราดเชื้อทิ้งไว้นะคะ ดูแลรักษาเขานะคะ ก็จะได้มี เห็ด เก็บในสวนได้นะคะ ความสุขของคนรักเห็ดแม่แถวนี้เนี่ยจะ ดอก จุ้มๆ แต่จะแน่นมาก เห็นไหมคะเปิดมา หลังปลวกเขาจะอยู่ด้านล่างนะคะตัวนี้จะไม่มีโพน นะคะ แต่เรารู้เพราะว่าเนี่ย เขาจะมากินใบไผ่ เก็บมาฝากค่ะจากบ้านสวนลุงหนวดปะอาวเห็ดโคนปลวกออกแล้วนะคะ ดอกบานนะคะเราก็เอาไปทำเชื้อค่ะ เพราะนั้นเชื้อเห็ดโคนปลวกนะคะจากบ้านสวนลุงหนวดปะอาวจะประกอบด้วย เห็ดโคนปลวกหลากหลายสายพันธุ์เราจะไม่แยกชนิดนะคะ แต่เราจะคัดสรรตัวที่เป็นดอกใหญ่ๆนะคะ ให้เพราะว่าในพื้นที่ของสมาชิก เราก็ไม่รู้ว่าเป็นปลวกชนิดไหนนะคะ ใครสนใจเห็ดปลวกเห็ดป่านะคะตอนนี้เชื้อยังมีพร้อมจำหน่ายนะคะ แบ่งปันให้กับสมาชิกไปลงในช่วงต้นฝนนะคะ ลงปีนี้ก็ถ้าพื้นที่สมบูรณ์ปีหน้าก็อาจจะได้เก็บเห็ดในสวน เหมือนบ้านสวนของป้าจุนะคะ สนใจแอดไลน์มาได้นะคะ 087-9607041 ค่ะ อยากเก็บเห็ดในสวน เราก็ต้องลงเชื้อเห็ดนะคะ